สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแยมลูกพลัมกับคุณอันเดรียกันค่ะ เราทำเองปลอดสารนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะนำลูกพลัมไปล้างก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำมาแกะเอาเม็ดออกค่ะ เมื่อเราแกะเสร็จนะคะ เราก็จะนำลูกพลัมไปต้มนะคะ ต้มให้เดือดนะคะ เมื่อเราต้มเสร็จนะคะ โดยที่ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ ไม่ใส่น้ำไม่ใส่อะไรนะคะ เราก็จะต้มจนกว่าจะเละนะคะ ก็จะต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นเราก็ปิดไฟรอทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นนะคะก็จะ นำผลไม้ที่เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาปั่นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ สะดวกสบายในการที่จะต้มต่อนะคะ เพราะเราต้องทำให้สุกนะคะ แล้วเราก็จะมาตวงน้ำตาลแยมกันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำผลไม้ที่เราปั่นแล้วนะคะ มาตวงอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็นำน้ำตาลที่เราตวงแล้วนะคะ มาใส่แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราถึงจะเปิดไฟนะคะ ตั้งไฟร้อนนะคะ เพื่อให้เขาเดือดนะคะ แล้วก็พยายามคนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาไหม้ค่ะ แล้วเราก็จะเตรียมแก้วสำหรับที่จะใส่แยมนะคะ โดยที่เราจะล้างด้วยน้ำอุ่นนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมใส่แยมได้แล้วค่ะ เราก็รอให้เขาเดือดค่ะ แล้วเราก็จะใส่แยมได้แล้วค่ะ เมื่อแยมเดือดแล้วนะคะ เราก็จะคนต่อไปเรื่อยๆนะคะ อีกประมาณสัก 5 นาทีค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะจัดการนำแยมใส่โหลนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เมื่อปิดฝาแล้วเราก็จะคว่ำโหลไว้แบบนี้นะคะ สัก 10 นาทีค่ะ เพื่อไล่อากาศออกนะคะ แล้วจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ 1 คืนค่ะ แล้วก็จากนั้นก็นำลงไปเก็บไว้ที่ห้องใต้ดินค่ะ แบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือแยมที่เราทำกินกันเองนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน